สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อจ้าพี่น้องจ้า หลานย่าก็มาอีมุมในครัวนะจ้ะ มาส่องชีวิตหลานย่าสักหน่อยแน่คือหายไปนานนะจ้ะ หลานย่าจะพากินเด้อวันนี้เด้อ มีอะไรแบบ ชีวิตประจำวันนะจ๊ะหลานหลานย่าตอนนี้ก็ จะกินอาหาร ก็จะเป็นแบบ จะว่ามื้อเช้าก็ไม่ใช่นะมื้อกระเทินเนาะพี่น้องเนาะ มื้อกระเทิน <laughs> ก็จะมีเอ่อ นี่จ้ะ ปลาเล็กปลาน้อยปลาใหญ่ปนกันเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากเอ่อ ตอนนี้ก็ มี อะไรที่ว่าเออจะต้องกินแบบอืมให้มันมีประโยชน์จักหน่อยเนาะหันกลับมารักตัวเองจักหน่อยนึงนะเออนั่นแหละนี่อันนี้ก็บรอกโคลีจ้ะ บรอกโคลีเนาะจ้า ถ้วยน้ำพริกหลานย่าด้วยไม่ใช่ถ้วยเราจากกระป๋องน้ำพริก กระป๋องน้ำพริกหลานย่าเด้อน้ำพริกปลาป่นธรรมดานี่แหละพี่น้องจ๋า นี่แหละคืออาหารมื้อกระเทิน อาหารเช้าหรือว่าอาหารเที่ยงของหลานย่าเนาะพี่น้องเนาะ คือทุกวันนี้ก็ กินไปคุยไปก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ทุกวันเนี่ยนะ หลานย่าก็คิดว่าโอ๊ยหลานย่าก็ทำงาน ทำงานเอ่อชีวิตอยู่กับการทำงาน คือเอ่อสำคัญที่สุดคือทำงานอะไรประมาณนั้นแต่ลืมดูแลตัวเองพี่น้องจ๋า ที่นี่ก็เลยแบบจะมาปรับปรุงใหม่เออ ทำอะไรที่ให้มันแบบดีกับตัวเองมั่ง เนาะ ทำให้ตัวเองแบบตัวเองก็ไม่ใช่ว่าอายุน้อยนะอายุมากแล้วทำอะไรมันก็ต้องระวังต้องรู้จักรักตัวเองทำยังไงจะให้ตัวเองมีสุขภาพดีอะไรเงี้ยนะเนาะทุกคนที่ตามติดตามร้านยา ก็จะเห็นแต่ร้านยาถ่ายตรงนู้นตรงนี้อันนั้นเองนี่ตอนนี้ก็มาดูแบบชีวิตร้านยาเนาะส่อง ส่องชีวิตร้านยาสักหน่อยเนาะกินข้าววันนี้มากินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ บรอกโคลี กินกับบรอกโคลี น้ำพริกปลาป่น อืม อร่อยจ้ะพี่น้อง อืม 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 ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนเหนียวเหนียว พี่น้องคนไหนมีสูตรทำปลา น่ะทำปลาตัวน้อยให้มันกรอบอ่ะ มีสูตรก็บอกหลานย่าได้เด้อพี่น้องเด้อ ทำตามก็เราจะพิสูจน์ เหนียว แบบนั้นอ่ะอืม ว่าจะบำรุงสุขภาพก็จะมาทรมานสุขภาพ สุขภาพฟันพี่น้อง แข็งหลายหลายแข็งค่ะ อืมแต่ความอร่อยก็โอเคอยู่ อร่อยจ้ะ เนาะ แซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อดูหลานย่ากินไปก่อนเนาะค่ะ หลานย่ากินไปก่อน กินผักเยอะๆกินข้าวน้อยๆมันจะว่าน้อยก็ไม่ใช่คุณผู้ชม สองทัพพีเด้อพี่น้องเด้อ สองทัพพี ใครดูหลานย่ากินหิวก็ลงมือเลยเด้อจ้ะ ง่ายๆค่ะอาหาร ไม่ไม่ได้ไม่มีกุ้งตัวใหญ่ไม่มี <laughs> อะไรที่มันแบบยากลำบากเนาะ หาง่ายๆเนี่ยแล้วก็ สุขภาพของเราก็สำคัญเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ หลานย่าก็จะพยายามเอ่อ อัดคลิปวิดีโอมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนาะพี่น้องเนาะว่าชีวิตหลานย่าโอเคเอาสองสองชีวิตหลานย่าแล้วกันสองสองอย่างอื่นมานานแล้วเนาะสองชีวิตหลานย่าตอนนี้หลานย่าก็ เอ่อหายไปประมาณเดือนแล้วไม่ได้ลง เอ่อคลิปเนาะพี่น้องจ๋ายังไงก็อย่าลืมกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวขอตัวกินคักๆก่อนเด้อพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกทุกท่านเด้อจ้า เดี๋ยวหลานย่าจะมารายงานตัวใหม่เด้อจ้าพี่น้องจ๋าขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ